ย่านบางมดนะครับ แต่เดิมเป็นตำบลหนึ่งในจังหวัดธนบุรีเท่านั้นนะครับ ครอบคลุมพื้นที่ชุมชนริมคลองกว่าประมาณ 200 แห่ง แล้วก็เป็นย่านที่มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็มีดินตะกอนของแม่น้ำเจ้าพระยาพัดมารวมกันตรงนี้นะครับทำให้บริเวณนั้นมีธาตุอาหารสะสมนะครับ แต่ว่าพื้นที่นั้นนะไม่ได้ไกลทะเลมากนะครับ พอเกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงปุ๊บน้ำเค็มก็จะเข้ามาผสมทำให้เกิดเป็นน้ำกร่อยขึ้นนะครับ ผลไม้ที่ปลูกในย่านบางมดจึงมีรสเปรี้ยวๆหวานๆที่ขึ้นชื่อเลยนะครับ ก็คือส้มบางมดใช่ไหมครับที่มีชื่อเสียงนะครับ พอเป็นผลออกมามดก็จะเริ่มเข้ามาตอมนะครับ แล้วก็ปลูกส้มค่อนข้างเยอะเนอะมดก็เลยเยอะด้วยนะครับ ดังนั้นก็เลยเรียกที่แถวๆนั้นว่าบางมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่มานะครับ ว่าทำไมต้องเรียกว่าบางมดนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดมีข้อสันนิษฐานอื่นๆ หรือมีข้อมูลจากแหล่งอื่นๆนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ถ้าชอบช่องเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ